คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบที่2นะครับนัดล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปเมื่อ2วันที่ผ่านมาเวียดนามนั้นเปิดบ้านเสมอกับอิรักไป 1-1 นะครับทำให้กลุ่มนี้สุดท้ายแล้วต้องไปรอดูนะครับว่าจบสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งสถานการณ์ของกลุ่มในตอนนี้นะครับปรากฏว่าเล่นกันมาทั้งหมด3เกมหมดทุกทีมแล้วนะครับปรากฏว่าไทยเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับมีทั้งหมด7คะแนนส่วนที่2ตอนนี้เป็นอิรักนะครับมีทั้งหมด5คะแนนส่วนที่3เป็นเวียดนามเล่น3นัดเท่ากันมี4คะแนนส่วนไต้หวันนั้นก็ไม่มีคะแนนเลยนะครับนั่นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับอิรักกับเวียดนามนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ทำให้ทั้ง2ทีมนี้ไปตัดคะแนนกันเองนะครับดังนั้นเกมที่ไทยจะบุกไปเจอเวียดนามในวันอังคารนี้ถ้าไทยสมมุติว่าเก็บ3คะแนนได้จะทำให้ไทยตอนนี้มีขออภัยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเก็บ3คะแนนได้จะทำให้ไทยมีเพิ่มเป็นทั้งหมด10คะแนนดังนั้นโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบ ที่3นะครับหรือว่ารอบ12ทีมสุดท้ายของไทยนั้นด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนั้นจะมีโอกาสสูงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเกมของไทยที่จะเจอกับเวียดนามนะครับจากฟอร์มการเล่นของเวียดนามนัดที่เสมอกับอิรักนะครับคุณผู้ชมเวียดนามมี speed บอลที่เร็วขึ้นเกม pressing ได้ดีแดนกลางและก็กองหลังของเวียดนามนั้นกดดันจนนักเตะของอิรักนั้นจ่ายบอลไม่ถนัด อิรักแทบจะหมดไอเดียในการเล่นนะครับแล้วก็การทำเกมจะเห็นได้จากการตัดแบ็คแล้วก็เปิดบอลริมเส้นจ่ายบอลแบบ killer pass ของอิรักนั้นแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับในเกมนั้นมีเพียงแค่การโยนบอลยาวเข้ามาด้านหน้าเท่านั้น ซิโก้ได้ดูเกมที่เวียดนามเสมอกับอิรักแล้วนะครับเชื่อว่าจะทำการบ้านแก้เกมเวียดนามมาเป็นอย่างดีโดยนักเตะอิรักซ้อมการยิงประตูในรูปแบบเกมรุกที่หลากหลายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ซิโก้นั้นต้องเน้นให้นักเตะนั้นแก้เกม pressing ของเวียดนามให้ได้ซึ่งแน่นอนว่าการจบสกอร์นั้นเป็นสิ่งที่ซิโก้นั้นเน้นนักเตะไทย เป็นอย่างมากเลยนะครับในการเจอกับเวียดนาม